<coughs> จ๊ะเอ๋ อืม สวัสดีครับ เช็กสัญญาณกันหน่อย เน็ตเล่นไปบ่น้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปกพี่น้องปองปาย FC พี่น้องทุกคนมิตรแกนแฟนหมอลำทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับโอ้ ร้อนหลาย ร้อนคัก สวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์นานเลย โอ๊ยสวัสดีทุกคนนะครับผม ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ วันนี้ถือว่าดีหน่อย วันนี้ถือว่าดีแน่ <coughs> หนาวบ่ครับตอนนี้ตอนนี้บ่ทันหนาวครับ ตอนนี้ร้อน ร้อนแรง มากรุงเทพยามใดพี่น้องจวด จวดตลอดเลย จวดคักแน่ เพราะเวลามันน้อย แต่ว่ามื้อนี้เล่นอยู่สระแก้วครับ วันนี้อยู่สระแก้วก็สิเล่นคือภาคอีสาน สิสอดแจ้ง ก็เลยมีเวลามาทักทายพี่น้องยามแลงครับผม ปกตินี่5 โมงแลง6 โมงนี่ก็ต้องแต่งหน้าแล้วแล้วเดะ แต่งหน้าแล้วแล้ว บัดนี้ตอนนี้ก็พอมีเวลาได้ชิลอยู่ มีเวลาชิล ขออนุญาตแชร์นะครับ <coughs> ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหมั่นแชร์ก่อน <coughs> เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้องทางบ้าน สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ สุผู้สุคนครับผม เป็นยังไงกันบ้าง อากาศทางนั้นเป็นยังไงบ้าง หนาวบ่ครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หมั่นแชร์ก่อน แชร์ก่อน แม่มาแล้วล่ะสวัสดีครับ กินข้าวยังเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังสิแต่งหน้า เตรียมความพร้อม <coughs> สวัสดีครับ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมครับ วันนี้เล่นอยู่ที่สระแก้วนะครับผม วันนี้พี่น้องเอ๊ยมาไกล มาไกลคักเมื่อคืนอยู่ระยอง <coughs> อยู่ระยองโดดมา โดดมา <chuckles> สระแก้ว สระแก้วแล้วก็โดดกลับไปพู้นอีก กลับไป อั่น รังสิตครับ กลับไปทางรังสิต ก็ว่าสิมาแต่มื้อคืนล่ะก็เลยเอาไปเอามานอนพักก่อนซะ อยู่ระยองคืนหนึ่งเพราะว่า อั่น มาทางหม้องนี้ มาทางนี้ก็บ่รู้แหมครับ บ่รู้มันสิมีที่พักให้บ่ ก็เลยพักอยู่ทางพู้นก่อนนั้นนะ พักทางพู้นก่อนแล้วเดินทางนอนอิ่มอิ่มเดินทางมาก็ทัน เพราะเมื่อคืนไคแหน่ครับผม เพิ่นเลิกไวเลยได้นอนจักหน่อยอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านจอมยุทธ <chuckles> นี่คือจอมยุทธเดะ สวัสดี108ท่านด้วย รายงานเต้นให้แม่แม่ ให้แม่เบิ่งแหน่อยู่หม้องใกล้หมู่บ่อยู่ อยู่ใกล้หมู่อยู่ครับ มื้อนี้อยู่ติดเลยติดซุคนเลย ติดจนแหงบ <chuckles> ติดแหงะเลย ติดจนแหงะกันพู้นล่ะครับมื้อนี้ หลายแนมไปรอบเต็นท์ เสียงชัดเจนดีค่ะพี่ไดมอนด์ขอบคุณครับโอ้ชัดเจนชัดเจน มาถึงกี่โมงมาถึงตั้งแต่หัววันแล้วครับมาฮอดแต่4-5โมง ฮอดหว่าง3-4โมงนี่ล่ะแล้วก็ไปถ่ายคลิปหว่าง5โมง ถ่ายแล้วแล้วก็อัปเลยบัดนี้มาแล้วหว่างทุ่มกว่า <chuckles> อัปคลิป2ชั่วโมงพู้นโอ๊ยเน็ตแหม เน็ตค่อนข้างช้านิดหนึ่ง แต่ว่าก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ นี่ล่ะสิมาถามพี่น้องนี่ล่ะว่าเออไลฟ์สดนี่มันเบิ่งได้บ่เน็ตมันชัดบ่นั่นนะ สัญญาณชัดเจนนะครับ อ้าวหลายพี่น้องอ้าวแรง ปรับพัดลมก่อนพี่น้องร้อนหลาย เออ ร้อนอ้าวผู้ใดว่าหนาวนี่บ่แม่นเดะเดะร้อนเดะนี่ ร้อนหลายครับคือได้ยินว่าอั่นทางอีสานบ้านเราคือหนาวแท้แม่นบ่ <chuckles> ภาพชัดเสียงชัดโอเคครับดูแลสุขภาพนะครับผม วันนี้หนาวไหมครับวันนี้ร้อนมากครับผมนั่งอยู่ก็เหงื่อออกแล้วนะร้อนมาก โอ้เหงื่อออกไม่รู้แต่งหน้าได้ไหม กลัวแบบแต่งแล้วแบบมันร้อนแล้วมันเปื่อยออกอะ ค่อยเป่าไป ปล่อยเพลงมื้อใดลูกม่อนทันได้อั่นทันได้มื้อเลยครับผม ทันได้ฤกษ์ปล่อยครับผมต้องท่าบอสโจก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงพี่แมนไปเนาะครับเพิ่งปล่อยได้ประมาณ4มื้อนี่ ปล่อยเพลงอ้ายแมนไป 4มื้อแล้วก็ได้ยินสิมีของน้องรักแพงต่อ ได้ยินว่าเดะครับได้ยินว่าของน้องรักแพงต่อ แล้วก็ อาจจะหลังน้องรักแพงต้องเบิ่งก่อนครับบ่ซั้นก็สิลองไปคุยกับบอสอีกเทื่อหนึ่ง ช่วงต้นเดือนพู้นล่ะประมาณต้นเดือนครับผม <coughs>
พี่ได้มั่งคะอยู่ไหมคะ
ครับ
แต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ
โอ๊ยยังไม่ได้แต่งเลย เดี๋ยวค่อยมาพี่แต่งหน้าก่อน ผู้ลางคนก็สิคิดว่า อั่น มาเล่นงานทางกรุงเทพนี่สิ อั่น ได้พักผ่อนหลายเดะ บ่เดะพี่น้อง บ่เลย <chuckles> ฮะ มาเล่นกรุงเทพนี่บ่ได้ค่อยได้นอนเดะพี่น้อง อย่าคิดว่ามันเลิกเร็วแต่ว่ามันมีค่าส่ำเก่าแหม มันเลิกเร็วแต่มันก็กว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะ แล้วก็ตื่น ต้องตื่นไว ตื่นไวแล้วก็เข้างานไวบัดนี้ ก็เลยแบบ โอ๊ย ทุกอย่างก็มันเร่งรีบไปเบิด 6 โมงนี่ก็ต้องเริ่มแสดงแล้ว ก็ต้องเริ่มแต่งหน้าโมงพู้น บ่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์สดให้เบิ่งเลย
ใช่ใช่ ใช่ละ ใช่ละของลูกใช่ละ เอาเขากล้องมาละ เร็วเร็ว โอ้ย FC หลายร้อยมันแจกได้เป็นร้อยกล้องกูน่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ใส่ชุดสีอะไร นี่ครับผม นี่สีนี้เลย หยิบมาแล้ว เตรียมไว้แล้วครับ
FC หลายร้อยเห็นว่าเป็นร้อยกล้องบักละ
มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งใส่ชุดแดงใหม่ สลับกัน สลับสับเปลี่ยนกัน
อ๋อกูผิดว่าสองมือกู แจกให้เขาไปแล้ว
<coughs> ต่อตลอดกาล ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี 155 คนด้วย อ้าว ตอนนี้ช่องใหญ่เขาไลฟ์หรือยังครับ ทางเฟซบุ๊กนี่เขาไลฟ์ไป โอ้ เห็นว่าเพิ่น อั่น มีไลฟ์สดทางอันนี้อยู่เดะ ทาง อั่น ยูทูบแม่นบ่ เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดทางยูทูบใช่ไหม มีใครได้ดูทางยูทูบบ้างครับ ห่าผู้ลางคนแบบว่า อั่น เบิ่งในเฟซบ่ได้แหม ห่าบางหม้องเบิ่งในเฟซบุ๊กบ่ได้ แล้วเบิ่งในเฟซบุ๊ก บ่มีเฟซบุ๊กจั่งซี้ก็เบิ่งในยูทูบแม่นบ่ เห็นอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น <chuckles> ผมเชื่อว่าหลายหลายคนก็สิเฮ็ดบ่เป็นคือกัน เพราะมันเป็นแบบใหม่แหม น้องมานะมายัง มาแล้วครับ มาแล้ว น้องมานะมาแล้ว สวัสดีลูกชายท่านจอมยุทธ <chuckles> สวัสดีครับ นี่คือจอมยุทธเดะ ซุมื้อนี้ท่านจอมยุทธเปิดสำนักแล้วเดะ เพิ่นสิไปรับ ไปฝากตัวเป็นศิษย์อยู่ สิเป็น ไปเป็นจอมยุทธน้อยเดะบัดนี้ <chuckles> สวัสดีครับ สระแก้วหนาวบ่ครับ บ่หนาวเลยครับผม บ่หนาวเลย ร้อนร้อน ติดตามเบิ่งที่เยอรมันจ้ะลูก เมื่อคืนแม่ส่งข่าวบอกเพื่อนๆระยองพากันไปเบิ่งหลายขนาดเลยจ้า โอ้ ขอบคุณมากๆครับผม เมื่อคืนระยองนี่คนหลายอีหลีครับ หลายแรง แต่ว่าเสียดายเสียดายเพิ่นให้เลิกเร็ว ชุดแดงใส่ซุมื้อหลายมันสิกุย <chuckles> ไดมอนด์น่าสิมีหัวเข็มขัดหมุนๆนำ อื้อ นี่ล่ะเดี๋ยวสิ กลับไปรับวิชาก่อน <laughs> สวัสดีลูกชายไม่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สู้ๆค่ะชุดไหนก็หล่อ แต่แดงมันเป็นแบบใหม่ใส่ขนไก่ด้วย มันทำให้สูงดูเด่นค่ะ ขอบคุณครับผม ขนนกครับขนนกขนนกบ่แม่นขนไก่ <chuckles> โอ้ยเอื้อยข้อยมาขยันร้องแท้ เมื่อคืนจอมยุทธน้อยใส่ชุดใหม่อย่างหล่อเลยขอบคุณครับ จริงๆครับไดมอนด์จอมยุทธเดะนี่ <chuckles> แต่ละมื้อแต่ละวันกดไลก์นำก็บ่ทันอีหลี ตีสองตีสามก็ยังโพสต์บ่เซาอยู่ห่าลางมื้อก็ดาย ฟีลมาเด้อช่วงนี้ พ้อก็ดาย อันนี้ก็นำไลก์นำคอมเมนต์นำบ่ทัน โอ้ย มันร้อนแล้วมันแต่งหน้ายากไหมครับผม เหงื่อมันออกแล้วบัดทีนี้แป้งมันบ่เข้าหน้าแหม ถ่ายรูปกับพี่อ๋อมแอ๋มอีกเด้อล่ะสวยหล่อครับ มื้อวานเอื้อยก็ว่าอยู่ตั่วว่า อั่น คือบ่ใส่ชุดแดงไว้ได้ถ่ายรูปนำพะนะ แต่ว่านครอดเบิ่งแม่ฮ้างเลยสองรอบแล้ว เวลามันน้อยครับผม เวลามันน้อยอีหลี แต่ก็ยังไคอยู่ได้ขึ้นช่วงอันนี้เดะ ได้ขึ้นช่วง ช่วงหมอลำอยู่ ทักทายครับ จำกันได้ไหมครับ จำได้ครับแม่ จำได้อยู่ครับผม มื้ออื่น มื้ออื่นเบิ่งพ่อไหมขำขนาด มื้ออื่นเบิ่งพ่อไหมขำขนาด อันใดเกาะครับ <laughs> มื้ออื่นรึมื้อวาน ทางนี้ก็หลานย่าโม ผู้ใดคือร้องเหมือนแพ้ พี่เพชรพลอยครับผม เอื้อยร้องอยู่ข้างข้างนี่ครับ อยู่ข้างเต็นท์ข้างข้างกัน เบตงบ่หนาวดอกหล้า อากาศดีมากมาก โอ้ ดีดีเลยครับผม ทางไหนอากาศดีเนี่ย โอ้ย อิจฉา ทางนี้ร้อน ร้อนอ้าวแรง อยู่ใกล้ๆดึกๆต้องแอบไปตัดเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ จอมยุทธกำลัง ฝึกฝนวิทยายุทธ
ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 0กราบสวัสดีครับแฟนๆพี่น้องชาวหนองปรือครับแฟนๆพี่น้องชาวสระแก้วครับแฟนๆจากใกล้จากไกลแฟนๆจากหลายๆสถานที่ครับขณะนี้ทางคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านก็
ตามไปกินซ่าเลยดีไหมมามาครับมา
ได้เดินทางเข้าสู่หลังเวทีเพื่อเข้าสู่พิธีการกล่าวเปิดงานครับในลำดับต่อจากนี้ก็กราบเรียนครับมายังผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านพิธีกรในพิธีการครับผมที่จะขึ้นกล่าวรายนามครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ จะขึ้น กล่าวเปิดงานในลำดับต่อจากนี้ครับบอกครับเรียนเลยนะครับ ครับผมในลำดับต่อจากนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ
แม่ขอบอกใครด่าไดมอนด์จะด่าคืนให้ปกป้องให้ถึงที่สุด
ท่านพิธีกรในพิธีการกล่าวขึ้นสู่เวทีพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ครับพร้อมแล้วท่านนายกครับผมทีมงานต้นนายกเนาะสวัสดีพี่น้องผู้เกียรติครับผมขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมขอบพระคุณมากคร
ชื่อโฉมสุดาศักดิ์ชัยมันด่าลูกม่อนแม่นะ <laughs> ขอบคุณครับแม่โอ้ อย่าไปว่าเขาเลยแม่อย่าไปว่าเขาเลยครับ อย่างว่าเราบังคับใครัไม่ได้นะแม่เนาะ
บ
เราจะแบบว่าบอกให้เขามาชอบม่อนก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ครับแม่ เราอย่าไปถือสาไปว่าเพิ่น เราก็เฮ็ดตามหน้าที่เรา ผู้ใดมักก็มัก ผู้ใดบ่มักก็มันก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะ อย่าไปว่าให้กัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
รักกันดีกว่าชังกันครับ อีหลี
ชาวบ้านหนองปลือ
ม่อนก็บ่ได้สนใจปานใดดอกครับ ม่อนก็
ชาวจังหวัดสระแก้ว
ถ้ามันแม่นความเพิ่นม่อนก็สิเอามาปรับปรุงแต่ถ้ามันบ่แม่นก็ปล่อยผ่านไปครับเราก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดแต่ละมื้อก็พอ
และพื้นที่ใกล้เคียง ที่เคารพทุกท่านครับ ค่ำคืนนี้
สวัสดีครับท่านจอมยุทธน้อยกินข้าวแลงหรือยังครับ
เป็นค่ำคืนที่
ขอบคุณครับผมหมาน
พี่น้องทุกท่าน
ๆปัง ๆ พู้นน่ะโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับผม
จะได้รับความสุข
กินข้าวแลงแล้ว
ความสำราญ บนเวทีแห่งนี้
พร้อมจวดครับคืนนี้
ที่มาที่ไปที่พวกเราได้ชื่นชมนั้น
คิดฮอดเด้อล่ะครับ
ก็มาจากงานพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อ
พี่ดูทางอาฝาเจ้า
พระครูถาวรวรธรรม
รอไปกดไลก์ดึก ๆ
อดีตเจ้าคณะตำบลสระแก้ว
เวลาจอมยุทธ
และในวันนี้ก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เวลาทำงานของจอมยุทธ คือตอนดึก <chuckles>
เมื่อสักครู่นี้
บ่กินข้าวก็หาแนวเฮ็ด <unintelligible>
ท่านผานิชเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ได้ให้เกียรติมาจุดเพลิง สลายสรีระร่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และในขณะนี้ ท่านได้เกียรติมาพบปะกับพี่น้องประชาชน ชาวสระแก้ว ชาวบ้านหนองปลือ และพื้นที่ใกล้เคียง ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผานิชเทียนทอง
เจ้าภาพเปิดงานแล้ว
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับ
ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะครับ ว้าว สวัสดี 181 ท่านด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สมาชิกใหม่
พุทธกาสอนอีกอินทรอันสดตรง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติกูวางวายมรายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กราบ ถวายสักการะต่อดวงวิญญาณของท่านพระครูถาวรวรธรรมหลวงปู่เรียม ด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านสจ.อัครเดชชาญชัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ท่านกำนันอภิเดชชาญชัยกำนันตำบลสระแก้ว ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆท่าน ท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวบ้านหนองปลือพี่น้องชาวตำบลสระแก้ว
ยูทูบบ่แจ้งเตือนเลยครับท่านจอมยุทธโอ๊ย
และก็พี่น้อง พุทธศาสนิกชน
เมื่อคืนพิมพ์ผิดนะ
โดยทั่วไปนะครับทราบว่าวันนี้
สวัสดีลูกชายสวัสดีครับ
เดินทางมาทั้งในจังหวัดสระแก้วแล้วก็บริเวณจังหวัด
สวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับ
ใกล้เคียง
ไม่ชอบก็อย่ามาด่าทางเพจลูกมา <chuckles> ขอบคุณครับแม่โอ้น่ารักมาก
นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ๆ เลยขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะครับแม่
ท่านพระครูถาวรวรธรรม หลวงปู่เรียมนะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะ ตำบลสระแก้วท่านก็เป็นพระเถรานุเถระนะครับที่
ไดมอนด์ยอดซับของยูทูบไม่เห็นขึ้นสักทีเลย
ปฏิบัติดีประวัติก็ ท่านได้ครองสมณเพศ
ลองเช็กดูถูกปิดกั้นช่องมองเห็นหรือเปล่า
นะครับเป็นเวลา
น่าจะถูกปิดกั้นครับผม
ถึง
เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบว่า
59 พรรษา
มีช่วงที่แบบ
ท่านมีอายุการถึง 79 ปี
ฤดูกาลที่แล้วครับ ช่วงหลังๆมันไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สดเลย
นะครับก็ถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไอ้นี่เลยเพราะว่า
มี
มันด้วยความที่แบบว่ามันเหนื่อยน่ะครับผม
คุณูปการ ต่อ ชาวบ้านหนองปรือแห่งนี้
มันเหนื่อยแล้วแบบมันเดินทางไกลทุกวันก็เลยไม่ค่อยได้พัก
มีคุณูปการต่อบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป
<coughs> ไม่ค่อยได้พักผ่อน
ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญที่พวกเราได้
เท่าไร ก็เลยว่าพักไปช่วงหนึ่ง
เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเรามาเป็นเวลานาน
งานหลายหลายพี่น้องสาวน้อย ถือว่าสุดยอดเลย
วันนี้ท่านก็ได้ ลาจากพวกเราไป
ดีใจนะครับที่งานเยอะ
เป็นไปตามวิถี
และอีกอย่างแบบว่าม่อนต้องการพักผ่อนแบบอยากให้งานหน้าเวทีมันออกมาดีไหมครับผม
ของ กฎธรรมชาตินะครับ คือสรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมี
ก็เลยช่วง นั้นได้พักคลิปไปก่อน <chuckles> ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
การ
เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปครับผม
เปลี่ยนแปลงแล้วก็สูญสลายไปในที่สุด วันนี้เราก็ได้มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่าน
ไม่เป็นไรครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมง นะครับสรีระสังขารของหลวงพ่อก็จะได้ถูกพระเพลิงเผาไหม้ไป สิ่งที่จะเหลืออยู่ก็คือคุณงามความดี
อยากไปถ่ายคลิปม่อนให้แม่ๆพี่ๆดูโอ
แล้วก็คุณูปการต่างๆที่หลวงพ่อ
้ มาๆๆครับผมมาๆ
ได้สร้างไว้ให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองปรือแล้วก็ได้สร้างไว้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป จะสถิตแน่นอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกๆคนไปตราบนานเท่านาน วันนี้ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณ บรรดาคณะกรรมการจัดงานแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทุกๆท่านนะครับที่ได้พร้อมอกพร้อมใจกันในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพให้กับหลวงพ่ออย่างยิ่งใหญ่และก็สมเกียรตินับแต่หลวงพ่อได้มรณภาพจากพวกเราไปเป็นเวลา1 ปีกับ 1 เดือนนะครับก็เป็นเวลานานพอสมควรนะครับที่คณะกรรมการก็ได้ขวนขวายว่าคุณงามความดีของหลวงพ่อที่มีต่อ
แต่งหน้าก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน แต่งหน้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่พินครับผม
บ้านหนองปรือที่มีต่อพุทธศาสนิกชนมากมายเหลือเกินทำอย่างไรเราจะตอบแทนหรือเทิดทูนบูชาคุณงามความดีของหลวงพ่อเราให้ดีที่สุดนะครับก็เลยได้ประชุมปรึกษาหารือกันในการจัดงานในวันนี้ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรตินะครับเมื่อภาคบ่ายของวันนี้ก็ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพอย่างเป็นทางการเมื่อสักครู่ก็ได้ทำพิธี
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ถวายเพลิงหลวงพ่อที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับนอกจากนั้นวันนี้คณะกรรมการก็ได้เชิญวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันก็ถือว่าเป็นวาระโอกาสพิเศษนะครับที่พวกเราได้มาร่วมกันส่งสการหลวงพ่อแล้วก็ได้มาชม
พักผ่อนเต็มที่หน้าใสขอให้ใสใสเด้อขอบคุณครับ
การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งนาน เราก็จะได้ชมกันสักครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับทางผู้จัดการวงหรือว่าคิวปิดก็ตั้งถึงปี 70เลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อถึงมีเงินก็ไม่รู้จะไปจ้างที่ไหนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของคณะกรรมการนะครับที่ได้ ประสานงานแล้วก็ได้เตรียมงานอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผมเองก็ในนามของ ศิษยานุศิษย์แห่งพ่อโคดม
แม่อยากไปหาหน้าเวทีจังเลยแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไปหรือเปล่า
นะครับก็ขอถือโอกาสนี้
โอ้ต้องมีสิครับแม่
อาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เหมือนกับบทเพลงที่บอกว่า
พระคุณของพระสิ่งพระศรีรัตน
ต้องมีสักวันต้องม
ตรัย คุณงามความดีที่หลวงพ่อพระครูไพวันวรธรรมหรือเรียนของเรา
ีสักวัน มาทางนี้ล่ะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชาย
ที่ได้ท่านสร้างสม
สวัสดีครับผม
คุณงามความดีมาตลอดอายุขัยของท่านนะครับรวมถึงบุญกุศลที่บรรดาศิษยานุศิษย์ได้ทำอุทิศถวาย
สวัสดีจ้าพระเอกน้อย สวัสดีครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและก็ทำในโอกาสต่อไป ได้เป็นเกณฑ์พระคารวะปัจจัยให้กับหลวงพ่อได้ไปสู่สถิตณแดนนิพพาน
รถล้างยัง ล้างโดนแล้วโอ้อ้าย
ในเบื้องหน้าโดยเร็วนะครับแล้วก็ขอให้
บ่เบิ่งน้องเลยอ้ายก็ดาย
บรรดา ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์แล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชน
<chuckles> อ้ายบ่เบิ่งแต่ผู้อื่นอ้ายบ่เบิ่งน้องเลย น้องล้างรถแต่โดนแล้วเดะอ้าย
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพ
จอมยุทธน้อย เสือลายจอแม่ฮ้างติครับนี่บ่ครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
พลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับที่เป็นกิจการใดขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีหล้าไดมอนด์สวัสดีครับผมมื้ออื่นเจอกันท่านจอมยุทธ โอ้ มื้ออื่นกินช้า
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจและขอบคุณท่านฐานิชเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วดังๆอีกครั้งครับ
โอเคครับเอื้อยมื้ออื่นเจอกันครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านและความบันเทิงบนเวทีแห่งนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมที่จะมอบความสุข ความสนุกสนานให้กับทุกท่าน ในลำดับต่อจากนี้ไป เป็นหน้าที่ของน้องอุ้งอิงปรบมือต้อนรับอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ขอบคุณทาง คณะกรรมการ และผู้จัดงานทุกท่านขอบคุณลูกหลานของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครู
ถึงไหมเนี่ย
ท่านอดีตเจ้าอาวาส
โอเคครับผม ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับ
อดีตเจ้าคณะตำบล
ผมไปเตรียมตัวก่อน
ที่วันนี้นะครับท่านได้ละสังขาร
สิบ่ทัน ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผมขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ
และสรีระของท่านนะครับมาเข้าสู่นิพพานแล้วตอนนี้
ไปก่อน <chuckles> สิบ่ทัน
อนุโมท